โควิดมาไปไหนก็ไม่ได้ อยู่บ้านทานอาหารมากขึ้น นอนดูซีรีส์อย่างเดียว น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น น้ำตาลก็คุมไม่ได้ ความดันก็ขึ้น เป็นคำพูดที่คนไข้ช่วงนี้มาบอกหมอบ่อยมากเลยครับ ในความเป็นจริงแล้ว แม้จะอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะครับ เราก็สามารถออกกำลังกายที่เพิ่มขึ้นได้ยกตัวอย่างเช่น เดินหรือวิ่งหน้าทีวีนะทำงานบ้านให้มากยิ่งขึ้น ก็สามารถมีกิจกรรมทางกายที่เหมาะสมได้อะไรก็ตามครับ ถ้าจะออกกำลังกายจำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนเสมอ ว่าจะเป็นอุปกรณ์ หรือการวอร์มอัพร่างกาย โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ เช่นโรคเบาหวาน น่าจะจำเป็นต้องมีการเจาะตรวจน้ำตาลก่อนการออกกำลังกายเสมอครับ ว่าต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปหรือไม่ ถ้าเราพร้อมแล้วไปดูตัวอย่างการออกกำลังกายที่บ้านกันครับ
ครับผมกลับมาพบกับผมโค้ชนัทกันอีกครั้งนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายที่บ้านหรือว่า Home Exercise นะครับโดยปกติแล้วนะฮะการออกกำลังกายที่บ้านเราจะต้องการการออกกำลังกายที่ค่อนข้างกระชับเนาะแล้วก็สามารถได้ประโยชน์หลายอย่างภายในคราวเดียวนะครับปกติจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Circuit Training นะครับหรือว่าการออกกำลังกายแบบสถานีเราจะนำการออกกำลังกายแบบบริหารกล้ามเนื้อนะครับมาทำต่อเนื่องกันนะครับประมาณ ห้าถึงแปด ท่าก็ได้เนาะแล้วก็นอกจากจะช่วยเรื่องบริหารกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องของบริหารหัวใจได้อีกด้วยนะครับโดยที่วันนี้เราก็จะนำเทคนิคนี้นะครับมาให้พี่ๆได้ลองออกกำลังกายกันนะครับโดยเริ่มต้นอย่างแรกเลยเหมือนเดิมครับอบอุ่นร่างกายแล้วก็ Dynamic Stretching กันก่อนนะครับอ่าฮะเดี๋ยวเรามาอบอุ่นร่างกายนะครับด้วยการเคลื่อนไหวแบบง่ายๆนะครับเป็นการศิลปะต่อสู้นะครับเริ่มจากท่าแรกนะครับเป็นท่าชกนะครับผมยืนกางขานะฮะ ประมาณช่วงสะโพกนะครับแล้วตั้งแขนขึ้นมาสองข้างเลยนะครับผมถ้ายืนเนาะส่วนท่านั่งก็เช่นกันนะครับแล้วก็เราจะชกแขนเริ่มจากข้างขวาชกไปด้านหน้าเฉียงตัวนิดหนึ่งบิดลำตัวนะครับผมสลับซ้ายขวาอ่าเราจะส่งจากขาย่อนิดนึงได้นะครับชกตรง ขวา ซ้ายนะครับหรือจะบิดแค่นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับขอให้เราได้เคลื่อนไหวร่างกายนะครับอ่ะมาตั้งการ์ดพร้อมเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับสองท่านนะครับหนึ่ง สองชกขวาครับไปชก ซ้ายบิดตัวนิดหนึ่งอ่าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไปอ่า จังหวะนะครับใครที่ดูคลิปตามนะครับสามารถเลือกจังหวะของตัวเองนะครับอยากจะเหนื่อยกว่านี้ก็เร่งความเร็วได้นะครับผมหรือแค่จังหวะนี้ก็ได้ประโยชน์เช่นกันนะครับ โอเคแล้วก็ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับให้ร่างกายได้อบอุ่นมากขึ้นอ่าขออีกสี่ที่มา สาม สอง อีกทีหนึ่งซ้ายโอเคอ่ะชกไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะสลับไปเป็นช่วงขาช่วงการตีเข่าบ้างนะครับเราจะตีเข่าขวาขึ้นมาพร้อมตั้งแขนขึ้นแล้วดึงมือนะฮะกับเข่าเข้าหากันแล้วก็สลับข้างซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากข้างขวาก่อนนะครับตั้งแขนขึ้นครับผมท่านั่งก็เช่นกันนะครับเป็นการนั่งแล้วก็ตีเข่าเนาะหนึ่งสองขวา ซ้ายไม่ต้องรีบขวาดึงซ้ายเกร็งท้องขวาดึงขึ้นมาโอเค ตีขึ้นมา นั่นแหละครับผมตัวตรงดึงปุ๊บงอตัวนิดนึงตีเข่า ตีเข่า ไม่ต้องรีบนะครับใช้ท้องดึงเข่าเกร็งลำตัวเกร็งลำตัว อ่าบิดตัวเล็กน้อยหายใจขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้ายขยักเร่งความเร็วเร่งได้เลยนะครับเท่าที่เราทำได้เนาะอ่า มาขออีกนิดหนึ่งสี่ สาม สอง หนึ่งซ้ายโอเคอ่ะสุดท้ายนะครับในการ warm up เดี๋ยวเราจะมาฟันศอกกันนะครับผมก็เช่นกันนะครับตั้งแขนขึ้นมานะฮะตั้งหมัดขึ้นมาแล้วก็เราจะใช้ศอกนะครับสับเข้าไป นะฮะขนานกับพื้น หันศอกชี้ตรง แล้วบิดลำตัวนิดนึงนะครับสลับซ้ายขวาบิดลำตัวเปิดส้นเท้าสำหรับท่ายืนสำหรับท่านั่งนะครับก็นั่งแล้วฟันศอกบิดตัวได้เลยนะครับอ่า โอเคมาพร้อมครับตั้งแขนขึ้น ตั้งแขนเตรียมนะครับ ศอกขวาก่อนเนาะสาม สอง หนึ่งไปขวา ซ้ายขวา ซ้ายแข็งแรงเท่าที่ไหวไม่ต้องเหวี่ยงแรงเกินไปเนาะ อ่าโอเค ขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายโอเคไปต่อครับใครเร่งได้อยากเร่งเร่งได้นะฮะไม่ไหวช้าลงได้นะครับผมอ่า จับจังหวะตัวเองนะครับขออีกแค่สี่ สาม สองที่หนึ่งซ้ายโอเค อ่ะ ครับผมกับการอบอุ่นร่างกายเนาะเดี๋ยวเรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนไหวนะครับท่าแรกเราจะทำการเตะขานะครับตรงไปด้านหน้าสำหรับคนที่ทำท่ายืนนะครับผมจะให้กางแขนออกทั้งสองข้างแล้วก็เริ่มจากเตะขาซ้ายเนาะแล้วใช้มือขวาแตะที่เข่า เป็นการเตะขาเข่าตรงพับตัวลงเล็กน้อยบิดลำตัวนะอ่ะลองดูนะครับแล้วก็เปลี่ยนข้าง อ่าช้าๆพับตัวแตะ ค่อยๆแตะอ่าแตะเข่าพอนะครับสำหรับท่านั่งนะครับเหมือนกันเลยแต่ว่าเป็นการเหยียดขาออกนะครับกางแขนเหมือนกันแล้วก็แตะขาวางขากระป้ายนะครับที่เดิมแล้วก็เปลี่ยนข้างเตะใช่แค่นี้เองเนาะอ่ะโอเคทำพร้อมกันนะครับสำหรับใครนะครับที่สามารถยกได้สูงเนาะอย่างผมก็อาจจะลองเป็นการ แตะปลายเท้าได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับสมรรถภาพของแต่ละคนเนาะอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มจาก ขาซ้ายเตะขึ้นนะครับมือขวานะครับแตะสาม สอง หนึ่งไป แตะอ่าไม่ต้องรีบดีโอเคขาขวา ขาซ้าย ขาขวา อาจจะแค่เข่าก็ได้เนาะแค่นี้พอแต่เน้นในการเพิ่มการบิดลำตัวนะครับเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับช่วงต้นขาด้านหลัง อ่าแล้วก็ลำตัวด้วยนะครับ น่องด้วยนิดนึง ขออีกแค่ สองทีสุดท้ายโอเคครับผ่อนช้าเอาละครับต่อมานะครับก็เมื่อกี้ช่วงขาไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาช่วงส่วนบนบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะกางแขนเฉียงแบบนี้เนาะ สลับซ้ายขวาเป็นการยืดนะครับช่วงอกช่วงหลัง เราจะนำมือมาประกบกันตรงกลางแล้วกางขึ้น นะครับผมโดยเริ่มจากมือขวาด้านบนมือซ้ายด้านล่างนะครับเปิดไหล่ยืดอกบีบสะบักโอเคพร้อมเนาะตั้งแขนประกบกันครับ หนึ่งสองไปขึ้น ลง ขึ้นอ่ายืดอกโอเคหลังตรงเกร็งท้องหายใจ นี่ฮะ เป็นการยืดเหยียดนะครับช่วงอก ช่วงหลังวางเบาๆประกบกัน กาง stretch นะครับยืดช่วงอก แล้วก็ช่วงหลัง เอ พยายามไม่ให้หลังแอ่นตามนะครับเกร็งท้องไว้ ขออีกนิดหนึ่งสองทีครับ อีกทีเดียว โอเคผ่อนกลับมาวางนะครับขออีกหนึ่งท่านะครับผมเป็นการฝึกเรื่องของการเปิดสะโพกนะครับข้อสะโพกนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้างขวาเนาะมือเท้าเอวนะครับทั้งท่านั่งและท่ายืนจะทำการยกขาขวาขึ้นกางขาออกแล้วแตะที่พื้น แล้วกางแล้วหุบกลับมาที่เดิมแล้วเปลี่ยนเป็นข้างซ้ายยกกาง วาง แล้วหุบกลับมาอ่าเวลาเราวางนะครับ ปลายเท้าจะชี้ไปด้านข้าง แล้วหุบกลับมาเนาะอ่าลองอีกทีหนึ่งเนาะยกกางปลายเท้าชี้ด้านข้าง หุบกลับมาโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเริ่มพร้อมกันเลยนะครับมือเท้าเอวทรงตัวหนึ่งสองขาขวายกกางวางปุ๊บ กลับมาโอเคกางวางกลับ โอเคเปิดตัวตามไปได้เล็กน้อยนะฮะเท่าที่เราทำได้เนาะเท่าที่ไหว อ่าถ้าใครไหวแล้วอาจจะเป็นแค่ไปแต่ขา ตัวอยู่ที่เดิม ก็จะทำให้เปิดสะโพกได้มากขึ้นนะครับหรือใครยังทรงตัวยากนะครับหรือไปไม่ได้ก็จะบิดตัวตามไปด้วยไม่เป็นไรนะครับ โอเค กาง ว่าง ช้าๆอ่ะมาขออีกนิดเดียว ขออีกสองทีนะครับข้างขวามาขวา กลับ ซ้าย กลับโอเคครับผมก็เป็นการนะครับอบอุ่นร่างกายแล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนไหวเพื่อเตรียมพร้อมกับการออกกำลังกายแบบ Circuit Training แล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็เหมือนเราทำ cardio ไปเบาด้วยเนาะนะครับผมครับผมเข้าสู่ช่วงออกกำลังกายนะครับของ อี พี นี้นะครับ Home Exercise ออกกำลังกายที่บ้านนะครับโดยเราจะนำเทคนิคเรื่องของ Circuit Training หรือว่าการออกกำลังกายแบบสถานีที่นำการบริหารกล้ามเนื้อมาทำต่อๆกันนะครับเพื่อได้ประโยชน์ทั้งเรื่องของบริหารกล้ามเนื้อแล้วก็ประโยชน์ทั้งเรื่องของบริหารหัวใจไปด้วยในตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนก่อนเนาะว่าสี่ท่าที่นำมาฝากกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับท่าแรกนะครับท่า squat หรือว่าท่าการลุกนั่งนั่นเองเนาะกางขานะครับกว้างกว่าช่วงสะโพกแล้วก็เหยียดแขนตรง เนาะแล้วเราจะย่อตัวลง แล้วเราก็ขึ้นยืนนะครับ อย่างที่บอกหายใจนะครับ ขึ้นหายใจออกนะครับอ่ะทีนี้นะครับสำหรับท่านั่งก็จะเป็นการทำ leg extension หรือว่านั่งเตะขาเหยียดขาขวาตรง แล้วก็ขาซ้ายสลับกันได้เลยครับ ผ่อนช้าอ่าเนาะขวาซ้ายนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ squat ก็ทำแบบนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปท่าที่สองจะเป็นท่านะครับที่บริหารในส่วนของกล้ามเนื้อช่วงหัวไหล่นะครับ ตั้งแขนสองข้างขึ้นอ่ากำหมัดหลวมๆนะครับกางแขนออกเลยนะครับท่านั่งก็เช่นกันนะครับผมทำเหมือนกันเลย แล้วก็เหยียดแขนขึ้นนะฮะให้ข้อมือนะครับอยู่แนวเดียวข้อศอกแล้วก็หัวไหล่ผ่อนลงช้าศอกต่ำกว่าไหล่เล็กน้อยนะครับ แล้วดันแขนขึ้นตรง โดยที่พยายามไม่ให้หลังแอนนะครับผมอ่าสังเกตเนาะถ้าเราดันแล้ว เราดันแล้วแอนหลังอันนี้อาจจะทำให้เจ็บหลังได้ เพราะฉะนั้นนะครับลำตัวตรงดันขึ้น ผ่อนลงช้าแค่นี้เองนะครับ โอเคอ่าท่าที่สามนะครับผมท่าที่สามนี้เป็นท่า hip hinge นะครับหรือว่าท่าพับสะโพกนะครับ เท้าวางเท่าช่วงสะโพก มือวางที่ต้นขา แล้วค่อยๆ สไลด์มือพับตัวลงอ่าแล้วจังหวะออกแรงคือจังหวะขึ้นหายใจออกดันสะโพกขึ้นตรงไปด้านหน้าเปิดไหล่เชิดอกขึ้นครับผมเช่นเดียวกันกับท่านั่งนะครับ จะเอามือแตะหูแล้วค่อยๆพับตัวลง แล้วขึ้นนะครับ พับจากลำตัว ลงแค่ไหนแค่นั้นนะครับ พยายามพับท้องเข้าหาต้นขานะฮะโอเคท่าที่สามเนาะต่อไปนะครับท่าที่สี่นะครับผมจะเป็นท่าโรนะครับหรือว่าท่าบีบสะบักเหยียดแขนนิ้วโป้งชูขึ้นเพดานนะครับอ่าแขนอยู่ประมาณช่วงอกหรือว่าช่วงท้องนะครับ ดึงศอกผ่านลำตัวบีบสะบักชี้ศอกไปด้านหลังผ่อน ดึงและผ่อนอ่าแค่นี้เองนะครับโอเค เราจะทำนะครับสี่ท่านี้นะครับต่อเนื่องกันเริ่มจาก squat นะครับแล้วก็ไป shoulder press ต่อด้วย hip hinge แล้วก็ row นะครับทำแบบนี้เนาะท่าละ สิบ ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูเลยนะฮะอ่ะมาพร้อมนะครับกางขานะครับในท่า squat สำหรับท่านั่งเนาะเป็น leg extension นั่งเตะขาขวา หนึ่ง ซ้าย หนึ่ง นะครับทำต่อเนื่อง โอเคสำหรับใครทำ squat ชูแขนขึ้นตรง สิบ ครั้งพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับไปขึ้นหายใจออก หนึ่ง ลงขึ้น สอง หน้ามองตรง หายใจออก สาม ดีครับ สี่ ค่อยๆ ห้า มา หก ผ่อนช้า เจ็ด อีกสามทีมา แปด ลำตัวตรงไว้ เก้า เก่งท้อง โอเค จบไปหนึ่งท่าต่อเลยนะครับ ตั้งแขนขึ้นครับกางศอก ข้อมือนะฮะข้อศอกแนวเดียวกันพร้อมแล้ว สิบ ครั้งดันขึ้นไป หนึ่ง ข้อมือเหนือไหล่ สอง เก่งท้องตัวตรง สาม ผ่อนลงช้าหายใจ สี่ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ห้า ดีครับ หก มา เจ็ด ผ่อนช้าๆเก่งไหล่ไว้ แปด เก้า สิบโอเค ขยับขานิดนึงขยับแขนวางเท้าอยู่ใต้แนวสะโพกนะครับเท้าไปเลขสิบเอ็ดเนาะ hip hinge นะครับผมสำหรับท่านั่งนะครับมือแตะหูพับลำตัวเท่าที่ไหวนะครับ โอเคถ้ายืนมือวางต้นขาด้านหน้าเปิดไหล่ยืดอก พร้อมครับเตรียมตัวหายใจเข้าลึกโอเคผ่อนหายใจออกหนึ่งสองไป โอเคขึ้นหายใจออก ดันสะโพกขึ้น สองลงช้าๆเก็บคางมองตรง สามค่อยๆสี่โอเค ห้า ช้าๆ หกออกแรงจากสะโพกต้นขาด้านหลังดันสะโพกไป นี่ครับ แปด นี่หนึ่งเก้า โอเคครับผมจบไปแล้วสามท่าท่าสุดท้ายนะครับตั้งแขนขึ้นนิ้วโป้งนะครับยกขึ้นมา กดบ่าลงนะครับดึงศอกผ่านลำตัวสาม สอง หนึ่งดึงหนึ่งผ่อนช้าดึงสอง ไป สาม สี่สังเกตบริเวณสะบักเนาะห้า ดึงเข้าหากันหกผ่อนช้า เจ็ด แปด เก้า ทีเดียวโอเคผ่อนครับผมอ่าจบไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผมสำหรับเซตที่หนึ่งสำหรับ Circuit Training นะครับนำท่าออกกำลังกายสี่ท่ามาทำต่อเนื่องกันทำแบบนี้เนาะวนซ้ำกันไปนะครับประมาณสามเซตนะครับโดยที่พักระหว่างเซตอาจจะสักประมาณยี่สิบวิถึงสามสิบวิก็ได้นะครับโอเคเราไปต่อกันเลยเนาะอ่าไม่เหนื่อยมากนะครับก็จะได้ประโยชน์เรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็หัวใจด้วยมาเซตสองกางขานะครับเท่ามากกว่าช่วงสะโพก นะครับท่านั่งอย่าลืมเป็นนั่งเตะขานะครับเหยียดแขนตรง squat นะครับสาม สอง หนึ่งลง ขึ้น หนึ่งโอเคขึ้นที่สุดดันสะโพกข้างหน้าสองผ่อนช้าหายใจ สามลงหายใจเข้า สี่ขึ้นหายใจออก ห้าค่อยๆ หกท่าถูกนะครับ เจ็ดไม่ต้องรีบจนเกินไป แปด ขึ้นให้สุด เก้าหน้ามองตรง โอเคสิบครับผมอ่ะกางขายืนมั่นคงตั้งแขนขึ้น shoulder press นะครับผมสาม สอง หนึ่งไปหนึ่งผ่อนช้าหายใจ สองลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกสาม สี่ตอนลงเกร็งต้านหน่อยห้าเหมือนหนักนะครับมือหกช้าช้า เจ็ด แปด เก้า โอเคผ่อนกลับมาวางเท้านะครับเลขสิบเอ็ดนะครับ hip hinge นะครับหรือว่าท่านั่งก็จะเป็นมือแตะหูเตรียมเนาะพับลำตัว มือวางต้นขานะฮะพร้อมครับ หนึ่ง สองไปพับตัวลงเก็บคางมองตรง ขึ้นหนึ่ง ขึ้นให้สุดดันสะโพกข้างหน้าสอง ไป สามผ่อนช้าลงขึ้น สี่ค่อยๆลงขึ้น ห้าเก่งท้องไว้หายใจ หก ลงช้าๆมา เจ็ดนิดเดียว แปดผ่อนช้า เก้า ฮึบ โอเคครับสุดท้าย นะครับของเซตที่สองเหยียดแขนตรงนะครับนิ้วโป้งขึ้นมา กดบ่านะครับพยายามไม่ยกแล้วบ่ายกตามเนาะกดบ่าลง หนึ่ง สองดึงศอกบีบสะบักหนึ่ง สองไปให้สุดสามผ่อนช้า สี่ ผ่อน ห้าผ่อนหายใจเข้าดึงหายใจออก หกเก่งท้องไว้ เจ็ดนิดหนึ่ง แปด เก้า สิบโอเคอ่าเซตสุดท้ายนะครับ มา หายใจลึกนะครับผมย่ำทงย่ำเท้าวัดแขนแล้วเดี๋ยวเรามาจบเซตสามด้วยกันนะครับคราวนี้เนาะใครไปเร็วได้ไปเร็วเนาะนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับใครไม่ไหวก็ไปตามผมได้นะฮะกางขานะครับ เท่าช่วงสะโพกเหยียดแขนตรงนะครับผม สำหรับทางบ้านสามารถทำจำนวนครั้งมากกว่านี้ได้นะครับพร้อมแล้วหนึ่ง สองไป ถ้านั่งก็เป็นนั่งเตะขาเหมือนเดิมโอเคหายใจออกสองลงหายใจเข้า สามแล้ว ฮึบ สี่ ห้ามาถีบพื้นหกดันสะโพกไปข้างหน้า เจ็ดเก่งท้องไว้ แปด เก้าสุดท้าย โอเคอ่า ย่ำเท้าตั้งแขนมาครับผม กางแขนไว้พร้อมแล้วดันแขนขึ้นเหนือศีรษะหนึ่ง สองดันหนึ่งค่อยๆลง สองนี่สามหายใจ สี่ หายใจ ห้า หก เจ็ดนิดเดียวสามทีแปดแขนตัวเองยกไหวอยู่นะฮะเก้าสุดท้าย โอเคผ่อนลงอ่ะ อีกสองท่าครับผม hip hinge นะครับผมพับลำตัวหรือว่าหลังตรงนะครับ back extension เนาะมือวางต้นขาด้านหน้าเปิดไหล่ยืดอกสาม สอง หนึ่งลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก หนึ่ง สองดันจากสะโพกทีบสามหลังตรงหายใจ สี่ งอเข่าเล็กน้อยห้าผ่อนช้า หกเข่งท้อง เจ็ดพับตัวไว้ แปดลงเท่าที่ไหว เก้าในท่านั่งก็เช่นกันนะครับสุดท้าย โอเค อ่ะมา สุดท้ายจริงๆแล้วนะฮะโอเคเหยียดแขนตรงนะครับกดบ่าดึงศอกสาม สอง หนึ่งดึง ผ่อน ไปดึงหายใจออก หายใจเข้า สาม สี่ค่อยๆห้าเก่งท้องไว้ หกตัวไม่แกว่ง เจ็ด หายใจ แปด หุบศอกมาเก้าสุดท้าย โอเคครับผมผ่อนแขนลงอ่าช่วงออกกำลังกายนะครับสี่ท่าทำสามเซตลองทำดูนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป cool down แล้วก็ static stretching กันนะครับ ครับผมจบไปแล้วนะครับกับการออกกำลังกายแบบ Circuit Training นะครับก็ลองกลับไปฝึกกันต่อเนาะทีนี้เรามาทำ cool down กันโดยการย่ำเท้าเบาๆเป็นการทำ marching นะครับ ทั้งท่ายืนเนาะก็แค่ย่ำเท้าแกว่งแขนสบายๆนะครับส่วนท่านั่งก็เช่นกันนะครับผมเพื่อให้ร่างกายได้ค่อยๆนะครับลดความหนักกิจกรรมลงจากกล้ามเนื้อที่ใช้งานอย่างหนักหน่วงมาเนี่ยก็ค่อยๆให้ได้ยืดได้หดนะครับผม ย่ำเท้าสบายๆนะครับทีนี้นะครับอ่ะแล้วค่อยๆหยุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเหวี่ยงแขนนะครับหมุนแขนแต่ว่าขอเพิ่มนิดนึงนะครับโดยที่เราจะทำแขนสองข้างเนี่ยคนละแบบกันนะครับแขนซ้ายก่อนแขนซ้ายวาดมาด้านหน้าวงเล็กๆก็ได้ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แขนซ้ายวาดมาด้านหน้าอ่ะหยุดก่อน แขนขวาวาดไปด้านหลัง อ่า ทีนี้ไปแบบปิดจังหวะก่อนครับแขนซ้ายไปข้างหน้าทีหนึ่งแขนขวาไปข้างหลังทีหนึ่ง อ่ะไปค่อยๆไป นะครับ ซ้ายไปข้างหน้าขวาไปข้างหลังซ้ายไปข้างหน้าขวาไปข้างหลังนะครับทีนี้ถ้าใครสามารถทำได้เนาะเราไปทีเดียวเลยนะครับแบบนี้ถ้าไปไม่ได้ไปแบบเมื่อกี้ก่อนเลยนะครับถ้าไปไม่ได้แบบตัวอย่างเนาะอย่างด้านนี้เนาะไปขวาและไปซ้ายก็ได้ถ้าใครได้อย่างนี้เลยอ่า งงนิดนึงนะครับอ่ะผ่อนครับผ่อนหยุดก่อนนะครับเปลี่ยนข้างนะครับเช่นกันขวาไปข้างหน้าก่อนเอาข้างขวาไปข้างหน้าอย่างเดียวก่อน อ่าแล้วหยุดฮึบซ้ายไปข้างหลังไปข้างหลังให้ชินก่อน โอเค แล้วเรามาลองทำแบบปิดจังหวะขวาหน้าซ้ายหลังแล้วหยุดขวาหน้าซ้ายหลัง ขวาหน้าซ้ายหลังต่อเนื่องแบบนี้ไปเลยนะครับส่วนใครที่ทำได้ลองไปด้วยกันเลยนะครับทีเดียว ขวาหน้าซ้ายหลังขวาหน้าซ้ายหลัง อ่า คนเริ่มเอ๊ยยังไงสับสนเอ๊ะทำไมมันไปไม่ตามที่เราสั่งเลยนะอ่ะโอเคผ่อนครับสบายๆอ่ะโอเคว่าแขนสบายๆครับเดี๋ยวเรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันแล้วนะครับผมท่าแรกนะครับจะเป็นการยืดบริเวณช่วงสะโพกนะครับสำหรับท่านั่งนะครับกับท่ายืนเนี่ยคล้ายๆกันเลยต่างกันตรงที่เราจะยกขาขึ้นมาถ้ายืนจะต้องมีการทรงตัวขึ้นเนาะเราใช้มือนึงจับข้อเท้ามือนึงจับหัวเข่าด้านนอกนะครับดูท่านั่งก่อนแล้วกันเนาะอ่าแล้วกอดเข้าชิดกับช่วงอกท่ายืนนะครับเหมือนกันเลยยก กอดแล้วค้างไว้ อ่าแค่ไหนแค่นั้นถ้าไม่ได้แค่นี้ก็ได้เนาะอ่าสองมือได้เหมือนกันนะครับอ่ะลองเปลี่ยนข้างดูนะครับ มือหนึ่งจับหัวเข่าด้านนอกนะครับกับข้อเท้า แล้วดึงเข้ามา เท่าที่ไหวถ้าไม่ได้เนาะกอดแค่นั้นได้แค่กอดช่วงหัวเข่าอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับอ่ะข้างขวานะครับผมหนึ่งสองไปยกครับ แล้วค้างไว้ อ่าดีครับ ผ่อนลงข้างซ้ายเหมือนกันนะครับ จะจับข้อเท้าก็ได้หรือจับแค่หัวเข่าได้เหมือนกันนะครับอ่าเป็นการฝึกการทรงตัวไปด้วยหรือถ้าใครไม่ได้หาที่จับนะครับหาเก้าอี้ช่วยเนาะผ่อนลง โอเคต่อมายืดต้นขาด้านหลังนะครับสำหรับท่ายืนวันนี้เราจะยืดสองข้างพร้อมกันนะครับในท่า hip hinge เนาะ หลังตรงนะครับแล้วเราค่อยๆพับตัวลงแล้วค้างไว้เหมือนที่เราเอ็กซ์ไซส์เมื่อกี้เลยมันจะยืดบริเวณช่วงต้นขาด้านหลังนะฮะแล้วก็ฝึกให้หลังตรงนะครับผมอ่ะส่วนท่านั่งเหยียดขาตรงสองข้างเข่าตึงแล้วก็เลื่อนมือไปให้ไกลที่สุดครับหนึ่ง สองไปอ่ะโอเคไปครับ พับตัวลงงอเข่านิดนึงอ่ะ แล้วก็เขม่าท้องไว้หลังตรงหายใจเข้าออกปกตินะครับค้างไว้ก่อนขออีกห้าวินาที ขออีกห้าวินาทีสี่ สาม สอง หนึ่งผ่อนกลับมาครับโอเคต่อมายืดอกนะครับ stretching ช่วงอกนะครับทีนี้มือสองข้างประสานด้านหลัง เปิดไหล่ยกแขนขึ้นแค่ไหนแค่นั้นละค้างไว้ครับ หายใจเข้าออกปกตินะครับ ในช่วงเรา stretching หรือว่ายืดเหยียดจะไม่กลั้นหายใจนะครับค้างไว้ อ่าน้ำมองตรง สาม สอง หนึ่งผ่อนลงครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Home Exercise อี พี นี้นะฮะจะเป็นการออกกำลังกายที่บ้านโดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเนาะโดยใช้เทคนิคเรื่องของการ Circuit Training นะครับข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความหนักกับกิจกรรมเนาะอย่างที่พวกผมออกกำลังกายเนี่ยถ้าใครคิดว่าหนักไปสามารถลดความหนักลงได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าทางหรือว่าจำนวนครั้งแล้วก็เวลานะครับลองนำไปใช้ดูนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ